สวัสดีครับ คนหลังเขา Channel ครับ วันนี้มาเสนอเมนู แกงไก่บ้านครับ ใส่ฟักแฟงครับ แกงไก่บ้านใส่ฟักแฟงครับ เครื่องแกงก็มีพริก เทียมหอมตะไคร้ใบมะกรูดข่าครับ จะมีต้นหอมใบอีตูครับ หรือแมงลักครับ มาครับ มาแกงนำกันครับพี่น้อง น้ำเดือดแล้วครับ เรามาใส่เครื่องแกงครับ เครื่องแกงลงไปครับ เครื่องแกง น้ำล้างครก น้ำเดือดเอาไก่ไปตุ๋นนะครับ ไก่ไปตุ๋นเลยไก่บ้าน ปิดฝาครับ ใส่ปลาร้าครับ ปลาร้า ใส่ปลาร้าปลาร้า เหลือแต่ก้าง ตุ๋นไก่ไว้ครับ ล้างตุ๋นไก่ไว้แป๊บนึง ใส่ฟักลงไปครับ มาปรุงเครื่องครับ ปรุงเครื่อง ผงปรุงรส แป้งนัว ผงชูรสใส่หลายแซ่บหลายครับ หม้อใหญ่ก็ใส่เยอะ หม้อน้อยก็ใส่น้อยครับ ไปเพิ่งใส่เพราะใส่ปลาร้า ต้องชิมเบิ่งก่อนครับว่ามันเค็มบ่ แกงไก่บ้านใส่ฟักแฟง แบบบ้านๆ สูตรคนหลังเขาครับ ชิมมาครับ น้ำปลาหน่อยนึงจบครับ ให้ตุ๋นไก่ตุ๋นฟักไว้ให้สุกให้เปื่อยครับ แล้วมาเบิ่งกันอีกตอนนี้ครับ ฟักเริ่มสุกแล้วครับ ครับ เป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้อง แกงไก่บ้านใส่ฟักแฟงครับ ครับ ไก่ก็สุกแล้วครับ ตีนแตกแล้วครับ ตีนแตกแล้ว ร้อย สุกเรียบร้อยแล้ว ใส่ใบมะกรูดครับ ใบมะกรูด ใส่ใบมะกรูด หอมครับ ใบมะกรูด ต้นหอม ตู้ครับ ใบแมงลัก ปิดแก๊สครับ เรียบร้อย ครับพี่น้อง แซ่บบ่ครับ โอ้ หอม หอมใบแมงลัก รอกินกันครับพี่น้อง มาครับพี่น้อง เสร็จแล้วครับ กินกันครับ แกงไก่บ้านใส่ฟักแฟงครับ ซดน้ำฮ้อนนำกันครับ มาครับ แซ่บๆ นำกันครับ กินกับข้าวเหนียวของเราครับพี่น้อง